สวัสดีครับ ผมดร.กำจร เชาวรัตน์นะครับ อดีตวุฒิสมาชิกครับ อดีตนั้นผมเป็นผู้จัดการใหญ่แบงค์ทั้งในและต่างประเทศ เป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้งไทยทีวีสีช่องสาม เมื่อ สี่สิบสาม ปีที่แล้วครับ
Look around and see what's there. Smell the flowers, feel the air.
ผมเองนั้นเป็นผู้เข้มแข็งในของเดิมมากนะครับ เป็นหัวหน้าลูกศิษย์พระสูงสุดในวัดแถวบางลำพูนะครับ แม้แต่พระป่าช่วยชาติหลวงตาท่านหนึ่ง ผมก็เป็นผู้เริ่มเป็นปฐมฤกษ์นะครับ ทองคำบาทหนึ่งในคอไม่ใส่ครับ ถวายพระทีนับสิบกิโล และเป็นผู้บริจาคเงินสร้างโรงพยาบาลนะครับ ในภาคอีสานภาคเหนือนับสิบสิบแห่งนะครับ ผมทำบุญสุนทานหวังว่าจะไปสวรรค์ แต่ผมดันไปนรกครับ มันเป็นสิ่งเหมือนเส้นผมบางภูเขาครับ วันนี้ผม ผมถูกพระเจ้าทรงเขี่ยเส้นผมออกจากตาผมแล้วครับ สามอย่างครับพี่น้องเชื่อไหมครับ ผมเคยถูกสอน ให้ทราบถึงชาตินี้ชาติโน้น ไม่รู้กี่ร้อยชาติกี่พันชาติครับ แต่ไม่มีใครในประเทศนี้ ที่ตอบผมได้ครับว่าชาติที่หนึ่งผมมาจากไหนครับ ผมรู้แล้วครับว่าชีวิตผมนี่จิตวิญญาณผมมาเกิดในในในโลกนี้ ผมถูกส่งมาโดยพระเจ้า วิญญาณผมพระเจ้าทรงสร้างขึ้นมา พระเจ้าไม่ใช่ไม่ใช่มนุษย์อย่างเรานะครับ พระเจ้าคือพระผู้สร้าง เพราะฉะนั้นวันนี้ผมดีใจครับ ที่ผมได้มารู้จักพ่อฝ่ายวิญญาณผม มนุษย์ทั้งโลกนี้รวมทั้งพี่น้องที่ฟังรายการนี้อยู่ที่ชมรายการนี้อยู่นะครับ วิญญาณท่านถูกสร้างโดยพระเจ้าครับ เพราะฉะนั้นท่านอย่าไปพูดถึงชาตินี้ชาติโน้นเลยครับ อาหารมื้อเที่ยงวันอังคารอาทิตย์ที่แล้วท่านทานข้าวอะไรยังลืมครับ แล้วท่านจะไปจำชาติไหนนะครับ เส้นที่สอง ผมเคยถูกสอนเสมอครับ ว่าให้ผมทำความดี ผมจะไปสวรรค์ สวรรค์นั้นแบ่งเป็นสิบหกชั้น ถ้าผมทำความชั่วผมเป็นนรก ผมจำได้ครับ แต่อีกแล้วครับ ไม่มีในใครประเทศนี้บอกผมว่า ใครคือผู้สร้างสวรรค์ เห็นไหมครับ ไม่รู้จักเจ้าของบ้านเขาเข้าไปไปเข้าบ้านเขาได้ยังไงครับ เป็นสิ่งที่โอ้อันตรายมากวันนี้ เพราะฉะนั้น วันนี้ผมรู้แล้วครับว่าสวรรค์นั้น คือพระเจ้าเป็นผู้ทรงสร้างนะครับ นี่คือเส้นเส้นผมบางภูเขาเส้นที่สองนะครับ ซึ่งวันนี้ผมรู้และพระเจ้าทรงทรงสำแดงผมเห็นนะครับ และสุดท้าย พระคัมภีร์ไบเบิลท่านคงได้ยินมานานแล้วนะครับ พระเจ้าทรงดลใจคนสี่สิบคนเขียนครับเป็นภาษาฮีบรู ภาษาฮีบรูนั้นเกือบจะเป็นภาษาแรกที่มนุษย์ในโลกนี้ใช้สื่อสารครับ นักวิทยาศาสตร์นำไปพิสูจน์ด้วยคาร์บอน มีองค์กรวิทยาศาสตร์โลกรับรอง อายุประมาณ สี่พัน ปีครับท่านผู้ชมครับ เห็นไหมครับ แม้แต่พระเยซูจะมาประสูติเป็นบุตรมนุษย์ในโลกนี้เพื่อจะมาไถ่บาปมนุษย์ในโลกนี้ ในพระคัมภีร์เดิมเขียนไว้เกือบจะพันปีครับ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้นี่เหมือนเส้นผมบางกว่าแล้วผมมาศึกษาศึกษาศึกษามา โอ้โห เหมือนกันเปียบครับ เหมือนกัน มากมายหลายอย่าง ผมดีใจครับที่ผมมาพบพระเจ้าในวันนี้ ซึ่ง ผมปฏิบัติตามคำสอนของพระองค์นั้นไม่ยากเลยครับ พี่น้องที่เคารพครับ ถ้าท่านสนใจเรื่องของพระเจ้านะครับ ตั้งท่านตั้งสติให้ดีนะครับถามตัวเองเลยว่าฉันมาจากไหน และฉันจะไปไหนตรงนี้นะครับอันนี้เป็นเรื่องสำคัญครับผมเองโอ้ผมได้รับพระพรมากมายสมัยก่อนผมห้อยพระครับโอ้ยี่สิบสิบล้านผมโยนลงน้ำหมดแล้วครับ ทั้งเยอะแยะมากมายแต่ว่าวันนี้ผมไม่ต้องห้อยครับพระเจ้าทรงอยู่กับผมและเมื่อวันใดที่ผมจากโลกนี้ไปผมก็ไปเฝ้าพระองค์ผมอยู่กับพระองค์ที่นั่นเป็นนิจนิรันดร์เช่นกันนะครับท่านเองท่านวันนี้ท่านได้รู้จักพ่อฝ่ายวิญญาณของท่านแล้ว ท่านขอพ่อได้ครับ พ่อพร้อมที่จะให้เราทุกอย่าง เพราะฉะนั้น เราต้องยอมรับว่าจิตวิญญาณเรามันไม่ธรรมชาติครับธรรมชาติคือดินน้ำลมไฟสร้างวิญญาณไม่ได้ครับ พระเยซูคือพระเจ้าพระองค์มาประสูติเป็นบุตรมนุษย์จะมาไถ่บาปคนในโลกนี้สิ่งเหล่านี้ จะเป็นคำตอบของพี่น้องครับ ประเทศไทยวันนี้ผมท้อแท้ครับทำดีไม่ค่อยได้ดีก็จะทำชั่วได้ดีทั้งประเทศครับ ผมเองผมก็ทำอย่างผมก็ทำความดีมหาศาลถูกโกงตีสองสามพันล้านเห็นไหมครับคนที่โกงก็ได้ตำแหน่งตำแหน่งอย่างกันอย่างดีหมดเพราะฉะนั้น ผมคิดจะฆ่าผมฆ่าได้ครับแต่ว่าผมไม่ได้ทำอะไรเพราะว่า ผมไม่เอาผมรู้ว่าไม่มีใครรู้ผมหลอกคนทั้งโลกได้แต่ผมหลอกตัวเองกับหลอกพระเจ้าไม่ได้ สิ่งเหล่านี้พี่น้องต้องมีสติตั้งสติให้ดีนะครับ เหรียญในก็ทราบครับจะโตนะครับเหรียญละพันเหรียญละหมื่นเหรียญละแสนผมไม่เอ่ยชื่อนะครับวันนี้เข่งละบาทคนก็ไปซื้อเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นวันนี้ขอให้ท่านอธิษฐาน พบกับพระเจ้าครับท่านจะได้พบกับ พ่อที่รักท่านเป็นพ่อฝ่ายจิตวิญญาณท่านขอได้ได้หมดครับลองดูนะครับอย่าไปอย่าไปพูดนะครับว่าโอ้เห็นก่อนที่จะเชื่อแต่สำหรับพระเจ้านะครับท่านเชื่อแล้วจะเห็นครับขอบคุณครับ ดร.กำจร เชาวรัตน์นะครับ Forwardhope ส่งต่อความหวังครับ